สวัสดี vlog ค่ะ ก็ตอนนี้มันมืดแล้วใช่ไหมเพนเปิดไฟหน่อย
เปิดสิ นี่ไงตรงเนี้ยไปตรงเนี้ย ตรงหน้าหนูนี่มี
นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะไปไหนกันคะ บอก
เมืองกาญ
ค่ะ ก็ไม่ได้ vlog มานานเลยนะคะ สักพักหนึ่งขอเข้าแสงหน่อย เพราะว่า ยุ่งๆด้วยกำลังเรียนจะจบแล้วนะคะ
<laughs>
จบไม่จบอยู่ที่2 อาทิตย์นี้ใช่ไหมเพน
น่าจะ
<laughs> ก็ตอนนี้ทางที่ไปนะคะ
<laughs>
มันช่างมืดมน มืดมิด มืด
ไม่มีไฟทางแถวเนี้ยมัน
ไม่มีไฟทาง แต่ว่าคนบางคนค่ะ
แลมืด
รับลูกค้ายันดึกยันดื่นนะคะ
<laughs>
งกใช่ไหม
โอ้โห นานๆ ธรรมดาแบบไม่อยากเอาหรอกแต่ทีนี้มันแบบโอ้โหดัดอะไรเงี้ย มันก็
ได้ตังค์ได้ตังค์นะคะ
เอา
ก็กำลังจะไปกันก็เดี๋ยวจะถ่าย vlog 2วันนี้ให้ดูนะจ๊ะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดใครก็ไม่รู้ว่า วันเกิดใครวะ ไม่ตอบ
เกิดคอย
คอยนี่คือใคร
<laughs>
โอเค ให้แม่ขับรถ นี้เราอยู่ที่ตลาดกาญจนบุรี เฮ้ มืดแล้วนะคะ
จอดไปทางไหนวะ
แก้วจะมาหาเสื้อผ้าใส่สักหนึ่งชุดนะคะ เพราะว่ามาแบบว่า ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยนะจ๊ะ
เนี่ยดูร้านอาหารเยอะ
เขาก็จะมีร้านอาหารด้วยนี่แม่ให้ดู ก็ยังมีของกินนะ ไม่เหมือนตลาดทุ่งคอกแถวบ้านนะคะ ก็ เดี๋ยวไปหาร้านเสื้อผ้า
จะไปทางไหนวะ
ไปแถวว่า
ถนนใหม่
ทำไมต้องแอบด้วยคะเพน
ไม่ได้เอฟ
<laughs> ก็เรามากันดึกแล้วนะคะ เงียบเชียบ ไม่มีคนไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าห้างก็น่าจะปิดแล้วด้วยนะ
ปิดแล้วสอง
เดี๋ยว
เตรียมเคลียร์แล้ว
ซูมให้ดูหิวข้าวนะคะ ยังไม่ได้กินข้าว
โอ้ไปกินของแม่มีอร่อยเยอะเลย มีพะโล้ มีต้มกระดูกหมูอ่ะ เดี๋ยวแม่อุ่นให้กิน ไม่ต้องไปกินแล้ว MK เอาตังค์ MK มาให้แม่ซื้อจานใหม่ดีกว่า
พัฒนาการ
โห ดูปีเตอร์เคืองจริงๆเลย
โอ้พี่เตอร์น่ารักเนอะ
โอ้โหชอบมากวัน
ชอบมากอะ
ชอบ โอ้โหวันนั้นดูนะ
ชอบเหมือนลูกเลย
ไม่ดูไม่ได้เลยแม่ โอ้โห เคือง แม่ก็จะมาเปิดดูในเน็ตก็ไม่รู้มันตอนไหนเป็นตอนไหนอีก เปิดดูก็ดูตอนที่มันซ้ำแล้วอีก เลยไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยเปิดดูเป็นด้วยเหรอพิมพ์เป็นด้วยเหรอ
มันมีแบบของหนูน่ะ มันมีแบบของหนูอยู่ไงแม่ก็เลยกดไป มันก็มันตอนนี้มันดูแล้ว จะดูตอนนี้ ที่นั่นแม่ว่าจะโทรไปหาหนูแล้วว่า
นี่ถึง วัดสัน ถึงบ้านแล้ว นี่ใครคะ สวัสดี สวัสดี
ไปลงอยู่เนี่ย
อย่าไปลงนะเกลียด
ไม่เห็นน่าเกลียดเลยไหนดูตูดกางเกงนี่
แวะผมนี่
โอเคนะคะก็ถึงบ้านแล้วนะตอนนี้ทักทาย
นะ
หวัดดี หวัดดีพูดดิ
สวัสดี ปีใหม่ของจีนจีจักเป็นจี
อะไรจีจ้างเกจี
ไม่รู้
อันนี้หิวไหมเนี่ยหิวไหม
จะตัวเองไงดีตัวใช้
อ๋อ ซิงเจียอยู่อี
อินเดียโอเอโอเอใช้
ไปไหนคะเพน
ไปวัดนางโน
<laughs> เก็บคอเก็บเนียงด้วยค่ะ
อย่ามาทายเนียงกูนะเว้ย
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.
ค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
ไปวัดนางโน
ยายเล็กไปไหน
ไปวัดนางโน
พูดแล้วออกนะพูดดีๆนะ
ต้องมีแม่กำกับนะคะ ขับรถไปเถอะ
เพราะแม่ชอบพูดดีพูดไม่ดี
พูดจาหยาบคายแม่ชอบพูดจาหยาบคาย
เนี่ยลงคลิปนั้นแล้วเนี่ย
นี่ถ่าย
ทางแถบนี้
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะยาย
อยู่ไหน
ไม่พูดแม่พูดแทน
อยู่วัดนางโน
ที่การนะคะก็
น้าติวเขาไปเอาเสื้อผ้า
เงียบมาก
ห้ามขายของบริเวณนี้โอ้เขาไม่ให้ขาย
ไม่ของโน้นไงพวก
หนึ่งค่ะรวมกันได้ค่ะ3อย่างอะค่ะปลาดุกนี่ไม่มีศัตรูหอยขมชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว
เอาให้ค่ะ
ถือให้นะคะเพนถือให้นะคะ
벌써 몇 번째인지 몰라 사랑에 빠진 것 같아.
บรรยากาศดีมากๆเดี๋ยวจะให้ดู
ลม
นะคะ
ลมเย็น
นะคือเขามีที่ปล่อยปลาเดี๋ยวหนูเดินตามไป ให้แม่เดินโบกมือนะ นี่นะคะเขามี เป็นธรรมชาติสีสันสดใส เลย <laughs> ก็เมื่อกี้ปล่อยปลาไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะกลับกันแล้วก็มาส่งน้าติ๋วคือน้าแก้วบวชที่นี่นะคะก็เลยจะ ก็มาส่งแล้วก็มาปล่อยปลากันเพราะว่าเขามีแม่น้ำสวยมากเลย นะคะ นี่นะคะช่างกล้องส่วนตัว
이번엔 다른 것 같아.
정말 다른 것 같아 진지해요. 놀리
ก็ตอนนี้นะคะมาถึงวัด แล้ว
ก็ไปบูชา
วัดอะไร
คณะกรรมการที่จัดนะก็ว่า
วัดอะไรวะ
เข้ามายังไม่รู้ชื่อวัดเลยแรงตรงนี้
ไปปิดทองที่อื่นมาแล้วหรือเริ่มต้นที่นี่
เดี๋ยวหาดูชื่อวัดก่อน ซื้ออะไรมาแล้วนะ
เป็นคนไทยเป็นชาวพุทธ
ซื้อของหนูมานะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นไปปิดเดี๋ยวไปดูชื่อวัดด้วยเพราะว่า วัดบวรอะไรสักอย่างเพราะว่าเราจะไปวัดอะไรกันนะตอนแรกอะ แม่ตอนแรก
เราถือว่าเอาเรื่องเอา
ยังไม่ถึงแวะก่อนนะคะ
ฉะนั้นวัดนี้วัด
면 안 돼요.
ถึงแล้วนะคะก็ต้องขึ้นรถขึ้นมา
กลางโบสถ์นะครับไปซ้ายมือสุดเลยจ้า
ได้เปิดรับศรัทธาของท่านสาธุ
แม่พูดชื่อวัดหน่อย ชื่อวัดอะไรนะ
ได้มีโอกาสสร้างกระเบื้อง
พี่โนวัดอะไรลูก
เอาเชิญครับพี่น้องปิดทองจบแล้วมาตรงนี้กันได้นะครับกระเบื้องแล้วแต่ทำบุญจาก
วัดบวรสิริธรรม
แล้วแต่
วัดบวรสิริธรรม
두근거리는 가슴 때문에 난 진지해요. 사랑에 빠진 나 딸기야 날 웃음 질 수 있게 해줘.
ไงมั่งคะร้อนไหมเพน
ไม่ร้อนวันนี้ดีแดดไม่ร้อน
คือเขาอยู่บนเขาไง ตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้น ค่ะเขาก็มีบริการรถลงใช่ไหมนะติ๋ว
ใช่ เอาดอกไม้ลง
เขาเอาดอกไม้ลงเราก็เลยติดรถมาด้วยนะคะก็เลยไม่ต้องลงเองอาจจะก็สวยๆไป
ไม่งั้นแก้วก็จะลุกเดินกันแงกกันแงกกันงอก ทำลงศพข้างล่างสัก20 บาทแต่มีตังค์น้อย จะทำบุญลงศพแล้วก็ถ่ายโคกระบือ
ใช่ นี่นะคะก็ลงมาถึงด้านล่างแล้ว ก็มีทางขึ้นแบบนี้
โคกระบือ
ค่ะก็ทำบุญมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะวัดเดียวแต่แวะทำทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้ก็นั่งรอ
เราต้องไปหาที่
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงวัดหนองกะทูแล้วนะคะก็คนขับแท็กซี่นะคะกำลังขับอยู่ <laughs> คือแบบ ต่างจากเมื่อกี้มากนะคะต่างจากวันเมื่อกี้คือแบบ ดู คนเยอะอลังการมากนะคะแต่ว่าวัดบวรเมื่อกี้นี้คือแบบ คนน้อยนะคะอันนี้ก็หาที่จอดรถอยู่นะคะก็ยายนะติ๋วก็ไปหา เข้ากันไปแล้วนะคะอันนี้รอออกไปพร้อมแม่จ้า คนเยอะมากนะคะ
เข้ามาข้างในแล้วมาหาโต๊ะเขียน
คนเยอะมากก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน
ด้านนี้เป็นด้านทิศใต้ นะครับทิศใต้เนี่ย
นานๆจะได้ทำใช่ไหม
ใต้มันเริ่ม
จะได้ทำบุญ
เมืองเหนือ
ทำบุญ
นะครับท่านมาด้าน
เดี๋ยวกลับไปลูกจะได้แบบ
ค่อนข้างที่
งานการจะได้เจริญ
สบาย
เมย์จะได้สวย
สบายกว่าด้านหน้านะ
อุตส่าห์ไปแบบว่าซื้อสีแดงมา
ด้านหน้านั้นเป็นทางทิศเหนือของวัดละ
ไปแล้ว
ด้านเหนือ
คนเยอะมากนะนี่นำทัพ ตรงนู้น ตามกันมาเป็นขบวนเลยนะจ๊ะก็
ปีหรือ
คนเยอะอลังการ
บวกลบกันดูกันแล้วกันนะ
조금씩 살금살금
เป็นไงบ้างคะ ร้อน ยายเป็นไง ร้อนปะ อันนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วแต่ว่ารอนะติ๋วอยู่ใช่ไหมหลงอีกหรือเปล่าไม่รู้ โอเคค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะไปทำอะไรคะ
จะไปหาโรงทาน
เขามีโรงทานใหญ่ๆนะคะก็เดี๋ยวเดินไป
เดี๋ยวไปถ่ายโคกระบือสักหน่อยขากลับ
ก็เดี๋ยวพาไปดูของกิน
ถ่าย
주문을 걸고 있네.
ค่ะตอนนี้ก็กำลังรอของกินซึ่งหน้ามัน
ไม่มาขาย
กำลังรอกินแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วกลับห้อง ค่ะกลับแล้ว
กลับแล้ว
อิ่มไหม
ไม่อิ่ม หนูก็ลองท้องไปมันเดี๋ยวมันไปหิวบนรถ
แพงมากเลยอ่ะแล้วก็ไม่อร่อยด้วยอ่ะ ไปแล้วเดี๋ยวขึ้นรถ ค่ะก็ตอนนี้นะคะกลับมาถึงที่ห้องแล้วนะคะ ที่ห้องที่หอนั่นเองก็ดูสภาพยับเยินมากนะคะเพราะว่าก็ไปทำบุญมาอากาศมันร้อนแล้วคนเยอะมากนะคะแต่ว่าก็อิ่มบุญอิ่มใจไปเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินตอนนี้6 โมงแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ vlog ของแก้วนะคะคลิปนี้ก็จริงๆแล้วห่างหายจาก vlog ไปนานพอสมควรเลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันเนาะจริงๆแล้วสาระไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่าก็อยากจะถ่ายเม้ามอยให้ทุกคนได้ฟังนะคะก็วันนี้ลากันไปโอ้ยกินผมวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ดีกว่านะคะเจอกันใหม่ใน vlog ต่อๆไปของช่อง KaewVlog นะคะวันนี้ลากันไปเท่านี้ค่ะรักนะ